ปะปะปะ เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone นะครับผมการเกม Garena Free Fire กับเป็นการอยู่ในเซิร์ฟ Advance กันอีกเช่นเคยนะครับและในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาพาไปดูนะครับเป็นการอัปเดตใหม่เลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าแต่ละอย่างน่าสนใจมากๆเลยโดยเฉพาะโหมดแต่งงานเนี่ยมาตามคำเรียกร้องและก็ตามที่ทุกคนต้องการแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ก็เราสามารถแต่งงานกับคู่รักของเราได้แล้วในเกมได้แล้วนะครับคุณผู้ชมนี่เมื่อเราตกลงปรงใจกันปุ๊บมันก็จะมีชื่อขึ้นกันแบบนี้ผมไม่มั่นใจว่าเพื่อนทีมตรงข้ามเนี่ยจะเห็นหรือเปล่าแล้วเข้าโซนฟรีสไตล์ปุ๊บคนนั้นจะรู้หรือเปล่าว่าคนนี้มีเจ้าของอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่รู้สึกว่าน่าจะมองเห็นกันนะครับว่าคู่นี้เป็นคู่รักกันนะมันจะมีสัญลักษณ์ของแต่ละคนกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มันจะมีของรางวัลด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบมีคู่รักครบรอบนะครับตั้งวันนี้นะครับกี่วันกี่วันมาครบรอบมันก็จะให้ของรางวัลนั่นเองนะครับนี่พวกนี้มันเป็นกล่องโลหะนี้มันเป็นของแบบไม่ค่อยมีอะไรนะคุณผู้ชมแต่ผมเชื่อว่าอนาคตน่าจะเป็นแบบเหมือนชุดหรือเปล่านะครับชุดผู้ชายกับชุดผู้หญิงน่าจะแจกชุดนี้หรือเปล่าผมคิดไปเองนะเนี่ยไหนว่าชุดผู้หญิงอ่ะคุณผู้ชมผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะไหนนะคุณผู้ชมมันหายไปแล้วเพราะว่าผมทำการกดแต่งงานกันแล้วนะครับกับพี่ไอบาร์เบอร์นั่นเองนะครับนี่แล้วก็ตอนนี้มันจะบอกเลยนะครับว่าเราเป็นคู่รักมาแล้ว2วันนั่นเองนะครับ <laughs> นี่มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็นั่นแหละคุณผู้ชมความสัมพันธ์ก็มันจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมตามที่ทุกคนเรียกร้องนะครับซึ่งนั่นแหละคุณผู้ชมก็พลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับคู่รักแล้วเนี่ยก็คือใกล้จะถึงวันคู่รักแล้วนะครับผมคิดว่าการอัปเดตเกี่ยวกับคู่รักการแต่งงานเนี่ยอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ก่อนวันวาเลนไทน์หรือเปล่านะ ก็คือจะเป็นแบบวันวาเลนไทน์ก็แบบมีคู่รักอะไรเงี้ยคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญคือมันมีไอเทมมามากเยอะมากเลยคุณผู้ชมก็คือเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้ดูก็คือจะเป็น skin คาตานะที่ทุกคนรอคอยกันอีกแล้วนะครับนั่นก็คือ skin คาตานะวาเลนไทน์นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวจะเป็นยังไงเอฟเฟกต์จะขนาดไหนเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปวิดีโอให้ดูเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูเลยนะครับปั๊บนี่ก็ผมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์ตัวนี้ไม่ค่อยมีเลยนะครับผมคิดว่าแจกฟรีนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะแจกฟรีเพราะว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับ เป็นแบบคาตานะธรรมดาเองนะครับเป็นแบบสีชมพูแล้วก็มีหัวใจนิดหน่อยๆนะครับคุณผู้ชมผมคิดว่าเขาแจกฟรีในกิจกรรมวันวาเลนไทน์คุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องรอติดตามชมนะครับว่าแจกในรูปแบบไหนทำกิจกรรมแบบไหนแต่ผมเชื่อว่าเขาแจกฟรีแน่นอนเลยนะครับคุณผู้ชมมีความคิดยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับโอเคคุณผู้ชมก็พูดถึงแบบเกี่ยวกับความรักแล้ววาเลนไทน์แล้วเดี๋ยวเราไปดูแบบโซนหม้อของเรากันดีกว่านะครับหรือว่าจะเป็นโซนฟรีสไตล์ที่แบบทุกคนหลายๆคนแบบเจอคู่รักในโซนฟรีสไตล์เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตโซนฟรีสไตล์ใหม่บ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรอัปเดตกันเข้ามาบ้างนะครับนี่ก็บอกได้เลยว่าเขาเปลี่ยนห้องแชทเนี่ยให้เป็นแบบใหญ่มากๆเลยมีชิงช้าสวรรค์อะไรเอ่ยโอ้โหเยอะมากแล้วก็มีไอเทมใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนี่คุณผู้ชมนี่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 มีชิงช้าสวรรค์โอ้โห อลังการมากแผนที่ก็โคตรใหญ่นะครับมีสนามแข่งรถโอ้โห คือแบบโคตรเท่คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูไอเทมใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราขออวดไอเทมใหม่กันก่อนดีกว่าเลยนะครับผมขอซื้อก่อนนะครับมันมีร้านค้านะครับเป็นเหมือนร้านค้าเลยนี่มีร้านค้าส่วนตัวเลยนะครับนี่ไม่มีแม่ค้าแต่ไม่เป็นไรนะครับเราสามารถซื้อได้นะครับนี่ค้อนมหัศจรรย์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อให้คุณผู้ชมดูนะครับโคตรเกรียนนะคุณผู้ชมไอเทมนี้นี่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 เอ้ยเท่จัดนะคุณผู้ชมดูดิ พอเราได้ค้อนมาแล้วเดี๋ยวผมจะต้องแบบค้อนเนี่ยมันจะต้องใช้ทุบใช่ไหมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะสงสัยว่าทุบอะไรเดี๋ยวผมจะทุบไปดูนะครับ <laughs> มานี่นายมานี่มา ปะ ปะปะ <laughs> ผู้ชมหัวมันโตหัวมันโตหนีหนีอย่าหนีนะมานี่นะเอาหัวมาเอาหัวมาเอาหัวมาเอามาเอาอยากเอ้ยมันอยากผู้ชมมันอยากหัวโตว่ะเอาวะเอาวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมานี่นะเอาไม้ตีซะดีๆนะครับคุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นแบบไอเทมแบบคลายเครียดนะคุณผู้ชมแบบมันก็สนุกไปอีกแบบนะครับมีแบบ ไว้ตีกันนะครับ ปกติจะมีแค่พลุอย่างเดียวนะครับแต่มันก็มีแบบ เป็นลูกเต๋าด้วยนะรู้สึกจะมีลูกเต๋ามาด้วยนะครับนี่ก็คือจะเป็นเหมือนตอนไหนคุณผู้ชมมันก็มีแบบลูกเต๋าที่โยนในเกมผมเคยเห็นนะแบบนี้ตอนที่แบบอยู่หน้าเกาะรอมันก็เคยมีมาแล้วนะครับก็เป็นแบบนั้นแหละก็คือให้เราผลัดกันเตะอะไรประมาณนี้แหละคุณผู้ชมแต่นี่แหละเราได้ค้อนมาแล้วนะคุณผู้ชมนี่ เอ้ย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 เดี๋ยวเพื่อนมาเราตีซะทีดีนะเพื่อนไปไหนหมดแล้วคุณผู้ชมนี่ เอ้ยนี่ นี่ก็คือหัวโตขั้นสุดแล้วคุณผู้ชมไม่โตกว่านี้แล้วแหละผมว่าไม่โตกว่านี้แล้วแหละคุณผู้ชมนี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ให้ดูนะครับคุณผู้ชมชิงช้าสวรรค์เอ้ยแล้วก็มีโหมดแข่งรถอะไรเยอะแยะเลยคุณผู้ชมอัปเดตใหม่คือแบบโอ้โหรอคอยมามากเลยนะครับผมคิดว่าแมปใหญ่ขนาดนี้คงเล่นแบบซ่อนแอบได้เลยนะเนี่ย <laughs> ผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นเลยนะน่าจะเล่นซ่อนแอบได้เลยนะ <laughs> ไม่รู้จะตรงหลายๆคนหรือเปล่าที่ต้องการแบบแบบมาม่อสาวม่อผู้บ่าวอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมไม่รู้ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเราขึ้นบนไอ้นี่ดีกว่า เอาหน้ามานี่ดีเองเอาหน้ามานี่ดีเอาหัวมาเอามานี่เอามานี่นี่แน่นี่แน่ เอามันดี ขึ้นเดี๋ยวเราขึ้นชิงช้าสวรรค์นะคุณผู้ชมปั๊บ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 มีปุ่มไหมเอ่ยบางทีไม่มีปุ่มอ่ะผมก็งงบางทีก็ขึ้นได้มั่งไม่ขึ้นได้มั่งงงอ่ะเฮ้ย มีไหมอ่ะ คือมันไม่มีอ่ะคุณผู้ชมบางอันมันขึ้นได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะบางอันก็ขึ้นไม่ได้โอ้โห ว่าจะแบบพาชมวิวทิวทัศน์อะไรเงี้ยคุณผู้ชม <laughs> มันขึ้นไม่ได้อ่ะเฮ้ยขอปุ่มขึ้นดิอ่ะเกาะไปด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ไปด้วยไปด้วย ไปด้วย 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 น่าจะขึ้นไม่ได้เลยแหละคุณผู้ชมวันนี้เนี่ย เอาละคุณผู้ชมกลับมาที่เซิร์ฟไทยกันบ้างดีกว่านะครับนี่เลยรถจัดหนักหมัดเดียวจอดนะครับเข้ามาปุ๊บเจอเลยนะครับนี่คุณผู้ชมก็เป็นกิจกรรมลดราคาตู้สุ่มนะครับวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคุณผู้ชมจาก60ก็เหลือแค่40 diamond เท่านั้นแล้วก็ตู้โกก็ลดเหมือนกันนะคุณผู้ชมจาก300ก็เหลือแค่200นะครับใครยังไม่จัดเป็นชุดนอนหรือว่าจะเป็นM4A1 ของเจนอสเนี่ยไปสุ่มกันได้ไปซื้อกันได้เลยนะครับนี่ร้านค้าจัดหนักลดแล้วนะครับวันนี้วันเดียวย้ำว่าวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับร้านค้าแห่งความมืดก็มาเหมือนกันนะครับนี่เป็นชุดของเจนอสแล้วก็จะเป็นชุดของไซตามะนะครับใครได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงมาอวดกันได้ที่ใต้คอมเมนต์กันหน่อยนะครับผู้ชมนี่ผมก็จัดไปแล้วนะเมื่อวานผมก็ทำคลิปไปแล้วนะผู้ชมนี่เราก็ได้ไปแล้วเป็นชุดไซตามะ เท่มากเลยผู้ชมเรียกได้ว่าจะเป็นของ rare แน่นอนเลยในอนาคตนะครับผู้ชมก็กิจกรรมตั้งแต่วันที่22มกราคมจนถึง31มกราคมเลยนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์เนาะว่าใครได้กี่เปอร์เซ็นต์กันบ้างนะครับและรู้สึกว่าจะมีกิจกรรมสายฟรีเข้ามาด้วยนะครับนี่เลยนะครับหัวไข่ไล่ฟัดนั่นเองนะครับนี่ก็คือจะเป็นกล่องนั่นเองนะครับเป็นกล่องศพ loot box นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่หัวไข่ไซตามะนะครับดิ้งดึงดิ้งดึงดิ้งดึงโคตรน่ารักเลยคุณผู้ชมสามารถทำได้ไงนะครับก็คือเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยไปเก็บโทเค็นนะครับเป็นโทเค็น Purple Energy Core นั่นเองนะครับที่อยู่ในกล่องศพหรือว่ากล่องดวงใจเองนะครับใครที่แบบฆ่าคนปุ๊บก็อย่าลืมไปเก็บด้วยนะครับมันจะอยู่ในกล่องศพนั่นเองนะครับสามารถเอามาแลกของรางวัลเป็นกล่องศพได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็กิจกรรมตั้งแต่วันที่ 23จนถึงวันที่ 30 เลยนะครับอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับและยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรมสายฟรีนะคุณผู้ชมนี่ login ปุ๊บรับไปเลยนะครับอย่าลืมมา login นะครับวันนี้ 23 มกราคม login สุดฟินบุกถิ่นฮีโร่นะครับปรับรับไปเลยนะครับนี่เป็นของ rare นะคุณผู้ชมอ่ะจัดไปละกันคุณผู้ชมนี่อย่าลืมมาทำภารกิจเพื่อรับเป็นกระเป๋าเจนอสด้วยนะครับป้าบนี่ ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นไงกันบ้างนะครับชอบหรือเปล่าสำหรับการอัปเดตใหม่นะครับอัปเดต patch ใหม่ก็นั่นแหละคุณผู้ชมผมคิดว่าโหมดแต่งงานเนี่ยอาจจะมาแบบเป็นการเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์อะไรเงี้ยคุณผู้ชมแล้วก็มีคาตานะวาเลนไทน์มาแจกฟรีด้วยผมไม่มั่นใจว่าแจกฟรีหรือเปล่านะครับผมก็พูดไปแล้วว่าแจกฟรีผมก็ไม่รู้นะเนี่ยแต่ผมคิดว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันไม่ค่อยมีแบบนี้อาจจะมีส่วนแจกฟรีนะผมก็ไม่ขอ confirm แล้วกันเดี๋ยวผมโดนด่านะ มันจะอัปเดตในอีก 13 วันนะคุณผู้ชมก็รอแล้วกันนะครับอีก 13 วันก็จะมีการอัปเดต patch ใหม่กันแล้วนะครับเป็นไงคุณผู้ชมชอบหรือเปล่าสำหรับส่วนฟรีสไตล์แบบใหม่แบบใหญ่มากๆเลยนะครับบางคนแบบหากันไม่เจอเลยนะครับเล่นซ่อนแอบยังได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าอย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยเกี่ยวกับระบบแต่งงานเอ่ยเกี่ยวกับฟรีสไตล์เอ่ยแล้วก็ชอบหรือเปล่าสำหรับคาตานะแล้วก็คิดว่าแจกฟรีหรือเปล่าสำหรับคาตานะตอนนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับเอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ผ่านในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
Stronger.